สวัสดีค่ะพี่มนัสนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังติดตามแนนจากช่องทาง YouTube นะคะแนนนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะที่ออโต้แกลเลอรี่นะคะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งมอบรถให้กับพี่มนัสนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขออนุญาตมอบกุญแจรถนะคะ ให้กับพี่มนัสด้วยนะคะ เป็นรุ่น XL Plus นะคะ ขออนุญาตมอบให้เลยค่ะ ขอบพระคุณพี่มนัสมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจแนนนะคะ ให้แนนมาส่งรถที่นี่ที่ไหนคะพี่มนัส
ห้วยบงครับวังพะแดงครับผม
ค่ะ จังหวัด
นครราชสีมาครับ
โอเคค่ะ มาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ชอบครับชอบ
คันใหญ่กว่าในคลิปไหม
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าในรูปไหม
ใหญ่กว่าครับ
ตอนแรกที่แนนถ่ายให้ดูอาจจะเป็นรถแบบว่าเดิมๆของโรงงานพี่มนัสบอกว่ายังไงเอ่ย
ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันเหมือนกับมันเล็กอะครับ
เหมือนจะมาเล็กใช่ไหมคะแต่พอเห็นตัวจริงแล้วใหญ่ไหมใหญ่นะพี่เนาะ
ครับ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ครับ ครับ
ได้ตรงตามที่เราต้องการไหมพี่
ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
ได้หมดทุกอย่างนะ
ครับผม
ได้เพิ่มไหม
เพิ่มครับเพิ่ม
ได้เพิ่มนะคะโอเคค่ะ แล้วก็พี่มนัสฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่า
ก็
ติดต่อแนนยังไง
ครับ ก็คือ ถ้าสนใจรถฟอร์ดนะครับ ติดต่อคุณแนนได้เลยครับ นะครับฟอร์ด รัชดาครับผม ครับผม
ติดต่อยากไหม
ไม่ยากครับง่าย
ไว้ใจได้ไหม
ไว้ใจได้ครับ
ไว้ใจได้นะคะโอเคค่ะมาส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ครับผมครับ ครับ
รถใหม่ไหมพี่มนัส
ใหม่ครับใหม่
ปี
<laughs> ปี2021ครับ
โอเคค่ะ เป็นรถโฉมปี 2021 เลยนะคะ เป็นรุ่นอะไรคะพี่
XL Plus ครับ
โอเคค่ะ 4 ประตู XL Plus นะคะ เดี๋ยวเราไปยนโฉมกันเลยนะคะ ว่าถ้าเรามองภายนอกเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็น XL Plus เพราะว่าแต่งออกมาคือแบบเป็นรุ่น XLT ไปเลยหมดเลยนะคะ
ALT ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าโฉมคันนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตกแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัวสกู๊ปนะคะพี่มนัสเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ตรงแรดนะคะ แล้วก็เป็นแรดตัวสีแดงนะคะรถของเราเป็นสีดำนะคะ สกู๊ปก็จะเป็นสีดำดำด้านนะคะ สลับกับสีดำเงานะคะ แล้วก็พร้อมกับสติกเกอร์เรนเจอร์บนฝากระโปรงด้วยนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้านะคะ คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเป็นชุด F150 นะคะ เป็น F150 แบบที่เป็นอย่างแบบอย่างหนานะคะ แล้วก็พร้อมไฟ 3 ดวงนะคะ เป็นไฟ daylight นะคะ แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยนะคะ จะเป็นไฟ มัสแตงนะคะ เป็นไฟ blue eye นะคะ พี่มนัสเลือกเป็นไฟ blue eye นะคะ พร้อมกับไฟ 3 ขีดที่เป็นครีบฉลามนะคะ แล้วก็ไฟ daylight นะคะ ตรงนี้เวลาที่เราสตาร์ทรถนะคะ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเลยนะคะ แล้วก็พอเราเปิดไฟดวงใหญ่อะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ที่เป็น signature ของเขาเลยนะคะ จะเป็นไฟตัว C นะคะ ตัวนี้นะคะของเราก็จะรู้เลยว่าเป็น F150 นะคะ ตัวนี้แนนใส่ไฟตัดหมอกมาให้เพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็กันชนหน้าหน้าเนี่ยแนนเปลี่ยนให้แล้วก็คืนให้พี่ด้วยนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เราก็จะเพิ่มนะคะไฮไลท์นิดนึงก็จะเป็นตัวหนังสือ Ranger นะคะ บนฝากระโปรงนะคะทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูแบบว่าดูดุดันแล้วก็ดูมีมิติขึ้นด้วยนะคะ พร้อมกับชุดครอบไฟหน้าก็ทำให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ด้านในนะคะ มีโช้คฝากระโปรงด้านหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นบล็อกใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราเช็คระยะที่ 1 ปีนะคะ หรือ 15,000 กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน เข้าได้ทุกศูนย์เลยทั่วประเทศ เครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่ยกสูงขึ้นมาเนี่ยเกือบเท่าฝากระโปรงทำให้พี่มนัสนะคะ ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนหรือ 800 มิลลิเมตรเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่พักหม้อน้ำนะคะแบตเตอรี่นะคะรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนที่เราเติมได้อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตัวของไฟมัดแตงนะคะ อยากให้พี่มนัสชมนิดนึง พี่มนัสจะเห็นว่าตรงเนี้ยเหมือนไม่มีรอยแกะเลยเหมือนเป็นของตัวรถเลยพี่มนัสเห็นไหมอ่ะตัวเนี้ยนะคะ เพราะว่า ของเราจะมีเครื่องนะคะทำให้แบบว่ารับประกันน้ำเข้าด้วยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนแบบว่าไม่มีรอยแกะเลย ถ้าสมมติว่าเป็นที่อื่นนะคะ เขาจะใช้แกะออกมาแล้วก็จะใช้ซิลิโคนยิง จะไม่เหมือนแบบนี้เลย อันนี้คือเหมือนกับว่ารถไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นมันทำจากโคมเดิมเลยนะคะ เราได้มาตรฐาน มั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่พักหม้อน้ำเนี่ยเราอยู่ทางด้านในแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดเหตุอะไรเนี่ยค่ะ ที่พักหม้อน้ำอยู่ด้านในแล้วเราก็จะแบบ แทบเขาเรียกว่าอะไรคะจะเสียหายน้อยลงนะคะ ปกติที่อื่นเขาจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะพี่ ด้านข้างนะคะ ปึ๊บ ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแม็กนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม็กตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กรุ่น APP นะคะ by Lenso นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้ by Lenso นะคะ ซึ่งจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นแม็กลายใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นลาย Marvel นะคะ รุ่นของแม็กคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Hammer นะคะ ซึ่งจะแข็งแรงมากๆ แล้วก็ APP เนี่ยอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Lenso ซึ่งจะแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ แล้วก็ยางจะเป็นยาง Hankook นะคะ ซึ่งซีรีส์จะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ยางขอบ 16นะปกติเราจะคิดว่าเอ้ยเล็กหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เล็กไหมพี่
ไม่เล็กครับไม่เล็ก
ไม่เล็กนะคะพี่คือซึ่งพอดีกับซุ้มล้อพอดีกับทุกอย่างเลย ซึ่งเห็นจริงๆแล้วก็คือใหญ่มากๆแล้วนะคะ แล้วก็แนนติดบังโคลนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปกติ XL Plus จะไม่มีแต่แนนก็ติดให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มล้อที่มากับตัวรถเลยนะคะ F150 แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายที่เป็นลายสายฟ้านะคะ พี่ลายสายฟ้านะคะ แต่ว่าพี่เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นอะไรคะพี่
พันธวงศ์ครับ
เป็นแบบนามสกุลใช่ไหมคะพี่ก็ดูเท่มากๆเลย
นามสกุลครับ
ซึ่งก็จะเป็นรถของครอบครัวเลยนะคะ พันธวงศ์นะคะ แล้วก็เท่มากๆด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นติดเป็นเบ้ารองให้นะคะ เบ้ารองมือกันสาดติดให้4ชิ้นนะคะ แล้วก็มีราวหลังคาด้วยนะคะ ฟิล์มต้องบอกว่าเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็เป็นฟิล์มอย่างดีเลยนะคะ รับประกันแบบว่าความร้อนเข้านะคะ คือแบบใช้งานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่ร้อนเลยนะคะ เราไปดูภายในกันเลยค่ะ คันนี้ภายในนะคะ ก็พรีเมียมนะคะ วันนี้ก่อนจะมาถึงบ้านพี่มนัสคือมีการหลงทางนิดนึงนะคะโอเคค่ะ ภายในนะคะนั่นก็ติดเป็นพี่มนัสใส่เป็นพรม 9D นะคะสวยไหมอะพี่
ผมเก้าดี ครับ สวยครับ
โอเคค่ะ เราก็ปูให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงตะเข็บคู่นะคะ แล้วก็ทำปักพนักพิงให้ด้วยนะคะ เบาะหนังเมื่อกี้ที่พี่มนัสขึ้นรถน่ะได้กลิ่นกาวไหม
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นกาวนะคะ เพราะว่าเราเย็บขึ้นรูปมาใหม่เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าติดกาวเลยเราเย็บมาให้ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ทำแผงประตูให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด 160 แรงม้า เวลาพี่มนัสเติมน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันเป็นดีเซลปกตินะคะ หรือว่า B7 ได้นะคะ หรือว่าพรีเมียมนะคะ ที่แนะนำแต่ว่าเราเติมได้ถึง B10 B20 เลยนะคะ แต่ว่าที่แนะนำคือ B7 กับพรีเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าจอนะคะนั่นก็จะติดเป็นหน้าจอ Android ให้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกล้องบันทึกหน้ารถกล้องบันทึกหลังรถให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะพร้อมเลยนะคะ ที่หน้าจอตัวนี้เลยพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็เวลาที่เราขับช้าเนี่ยพวงมาลัยจะเบานะคะ แต่เวลาที่เราขับเร็วเนี่ยพวงมาลัยจะหนักขึ้น จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรขับรถด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ กระจกประตูก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นออโต้บานคนขับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้คือรุ่น XL Plus แต่ว่าออปชันนี่คือเยอะมากๆนะคะ เพราะว่ากระจกไฟฟ้าหมดแล้วพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งหมดลุยน้ำ80 เซนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าออปชันมีอะไรบ้างนะคะ ด้านหลังก็ออปชันไม่แพ้กันเลยนะคะ ด้านในที่เห็นชัดๆนี่ก็เรียบร้อยเลยนะคะ ปูให้ทั้งหมดเลยนะคะเบาะหนังทำด้านหลังให้ด้วยปูพรม 9D ให้ทั้งคันเลยนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะเป็นชัสซีนะคะ แบบอย่างใหญ่อย่างยาวนะคะทำให้พี่มนัสนะคะรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันหรือ 1,300 กิโลนะคะ ซึ่งคันนี้เวลาที่เราจะบรรทุกเนี่ยคือบรรทุกได้เลยนะคะ 1,300 กิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ 4x4 นี่คือติดให้เท่ๆนะคะไฮไลท์เลยคันนี้นะคะ จะมีเป็น roll bar เหล็ก Outlander นะคะ แล้วก็มีตะแกรงให้ด้วยนะคะ ตะแกรงก็เป็น Outlander เหมือนกันนะคะ ซึ่งตะแกรงอันนี้นะคะ คือช่างลองแล้วนะคะ คือนักเขาเรียกว่าอะไรคะรองรับน้ำหนักได้เกือบ100 กิโลเลยนะคะ ช่างสองคนขึ้นไปนั่งแล้วนะคะ นั่งได้นะคะ ก็คือว่ารองรับน้ำหนักได้เกือบ100 กิโลเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ Outlander เหมือนกันนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็นมีลากเรือด้วยนะคะ แล้วก็มีลากรถด้วยนะคะ พร้อมกับไฟถอยนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ ไฟถอยก็จะขึ้นด้วยนะคะทำให้ด้านหลังเนี่ยสว่างด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะติดปลายดาบให้ด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เรนเจอร์นะคะ ด้านท้ายตัวใหญ่แบบใหม่ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ จะเป็นลายยางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ยังไม่พอนะคะ ที่แนนพูดมาทั้งหมดนี่คือเป็นของแถมหมดเลยนะคะพี่ ด้านหลังนะคะ ก็จะมี กระบะ liner นะคะ ของ Ford แล้วก็นี่ไฮไลท์ก็จะเป็นโช้คฝาท้ายแบบนี้เลยนะคะ ของเดิมก็คืนให้ด้วยนะคะ เห็นจ่าๆเลยว่าของเดิมก็คืนให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะติดโช้คให้ทั้งหมดเลย ด้านหน้าก็จะมีโช้คให้ด้วยนะคะ ครบไหมคะพี่
ครบครับครบ
ครบนะคะ
ครับ
<laughs> ได้ตรงตามต้องการไหมคะพี่
ตรงครับผม
โอเคค่ะ อยากให้พี่ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ สุดท้ายแล้ว
ครับถ้าคิดจะออกฟอร์ดนะครับออกกับคุณแนนครับผมฟอร์ดรัชดาครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากๆค่ะงั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมนะคะ ไปพร้อมพี่มนัสเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอธิบายตัวรถกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็การส่งมอบนะคะ ในจังหวัดต่างๆที่แนนจะไปนะคะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มนัสขอบคุณค่ะ โอเคอุ้ยดูกันนะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะพี่มนัสเดี๋ยวแนนสอนวิธีการใช้งานตัวรถค่ะ หันมานั่งดูกันเต็มเลย เดี๋ยวพี่มนัสสตาร์ทรถได้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวนันไป ของเราพอเกียร์ธรรมดาใช่ไหมคะพี่มนัสก็ต้อง เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบ ปิดก่อนเนาะ เหยียบคลัตช์นะคะแล้วก็สตาร์ทได้เลยเบาะเลื่อนอย่างนี้ได้เลยค่ะ เกียร์ว่างค่ะ หมุนอีกทีเลย โอเคค่ะเปิดแอร์นะคะพี่มนัสเปิดตรงนี้ค่ะตรงกลางปุ่มตรงกลางด้านบนนี่ค่ะใช่ค่ะ โอเคค่ะ เอาปุ่มไฟฉุกเฉินออกก่อนค่ะกดได้เลยค่ะฝั่งนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ตัวรถฝั่งนู้นจะเป็นในเรื่องของมีเดียนะคะแล้วก็ทางด้านนี้พวงมาลัยนะคะปรับอย่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาปรับนะคะดึง นะคะแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงได้เลยค่ะ พอปรับได้แล้วพี่ก็ ล็อกได้เลยพอเวลาล็อกพี่ก็ดันพวงมาลัยลงไปให้สุด ดันให้สุดเลยค่ะ ดันลงไปเลยจ้ะ โอเคค่ะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะปึ๊บเวลาที่เราจะเปิดไฟตัดหมอกนะคะพี่ต้องเปิดไฟใช่ค่ะเวลาที่เราสตาร์ทรถใช่ไหมคะปึ๊บไฟนะคะจะติดเป็นไฟสีขาวทั้งหมดเลยนะคะพอเวลาเราสตาร์ทรถแต่พอพี่เปิดไฟหรี่ปุ๊บจะเป็นไฟ
ตัวนี้ฮะ
blue eye นะคะไฟ blue eye ปุ๊บพี่เปิดไฟตัดหมอกได้นะคะอันนี้คือเป็นปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ พอเปิดไฟใช่ค่ะเป็นไฟหรี่ก่อนนะคะถึงจะไฟตัดหมอกถึงจะติดแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นไฟสีขาวปกตินะคะ
ต้องเปิดตัวนี้ก่อน
แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นไฟ dimming หน้าจอนะคะจะเห็นว่าหน้าจอปรับอันนี้คือพอเวลาที่เราสตาร์ทรถนะคะไฟจะติดแบบนี้ตลอดเลยเป็นไฟ daytime เลยนะคะ ขอไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่จะเป็นไฟสีฟ้านะคะแล้วก็ไฟตัว C จะติดด้วยนะคะแล้วก็ไฟ3ดวงนะคะด้านบนติดหมดเลยนะคะตอนนี้มันสว่างก็เลยจะเห็นนะคะแต่ว่าเห็นตัวไฟติดนะคะ ไฟตัดหมอกค่ะพี่ลองปิดก่อนเมื่อกี้เปิดอยู่ ไฟตัดหมอกก็ติดนะคะ เปิดไฟตัดหมอกค่ะ ติดนะคะ ไฟปกติค่ะ จะเปลี่ยนจากไฟสีฟ้าเป็นไฟสีขาวนะคะตรงนี้ค่ะเป็นไฟปกติแล้วนะคะ ไฟสูงค่ะ จะเป็นไฟเข้มๆนะคะสามเหลี่ยมนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะติดนะคะไฟเลี้ยวค่ะ ติดนะคะครั้งนี้ไฟฉุกเฉินค่ะ ไฟฉุกเฉินติดทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ขอไฟเบรกค่ะ ไฟเบรกจะเป็นไฟเข้มๆนะคะไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวติดนะคะไฟเลี้ยวค่ะ ไฟฉุกเฉินค่ะ ติดหมดเลยนะคะขอไฟถอยต้องระวังนะคะเหยียบเบรกแล้วขอไฟถอยหน่อยค่ะ ไฟถอยนะคะตรงรถติดนะคะกันชนก็ติดนะคะติดหมดเลยนะคะเรียบร้อยค่ะเข้าเกียร์ว่างได้เลย